กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเรานะจ๊ะ วันนี้ฝนจะเสียงดังสักหน่อยนะ ฝนตกหนักมากเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ค่ำคืนนี้เรา วี ไอ พี นะจ๊ะ เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งแล้วก็ลูด สามกับห้านะคะ สามกับห้า ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็น สามหก สามเจ็ด แล้วก็ สามแปด ชุดเลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ ฟันนะคะ วิ่งบนรูดร่างตัวเดียวให้เป็นสามเด้อจ้า ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ วันที่เจ็ดนะ เราจะให้ทุกคนวิ่งและลูดนะคะ สามกับหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุด ชุดเจาะก็คือ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ ฟันเม็ดเดียววิ่งบนรูดร่างคือสาม เอ้ย คือหนึ่งนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์นะคะ วันที่แปดนะคะ วี ไอ พี ให้ทุกคนทำการวิ่งและลูดนะคะ หนึ่งกับสี่นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ ฟันนะคะ วิ่งบนรูดร่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งนะคะต่อมานะคะ ดาวโจนส์สตาร์นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งเนาะ เราจะให้ทุกคนนะคะทำการวิ่งและลูด สี่ห้า นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น สี่หก สี่เจ็ด และก็ สี่แปด นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ แล้วก็ฟันนะคะ วิ่งบนรุ่นล่างตัวเดียวให้เป็นสี่แล้วจ้า ต่อมาดาวโจนส์วันที่แปดนะคะ ให้วิ่งและลูด เจ็ดกับแปด ทำการจับมัดกันให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะจะให้เป็น แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็จับมัดกันให้หมดนะคะ เลขสามตัวนะชุดนี้นะคะ ฟันนะคะ วิ่งบนรูดล่างให้ตัวเดียวเป็นแปดนะคะ ครั้งนี้เราลงให้เป็นแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ